Science for kids.
แรงตึงผิวของน้ำเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวค่ะ
Hello, kids! Nice to meet you. I am Teacher Graciel.
เด็กๆ คะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เด็กๆ ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
It's already rainy season, so take care of your health.
วันนี้ครูเหมียวและ teacher ก็มีการทดลองเกี่ยวกับน้ำมาฝากเด็กๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ
What kind of experiment?
ยังไม่บอกค่ะ teacher ถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่สนุกสิคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ
Oh, it's raining! Let's go inside!
ไปค่ะ teacher โอ้ยดีนะเนี่ยเด็กๆ ที่วิ่งหลบฝนมาทัน เด็กๆจ๋า ก่อนจะไปทำการทดลอง teacher ก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มคำแรกเลยนะคะ คำที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์
Science. Science.
คำที่สอง การทดลอง
Experiment. Experiment.
คำที่สาม ห้องทดลอง
Lab. Lab. Good job, kids!
เหรียญเก็บน้ำ การทดลองมีชื่อว่า เหรียญเก็บน้ำ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ 1. หลอดหยด
Dropper. Dropper.
2. น้ำเปล่า หรือใครจะใช้น้ำสีก็ได้นะคะ
Water. Water.
3. เหรียญค่ะ
Coins. Coins.
Let's start the experiment.
เด็กๆ คะ เหรียญของเราจะเก็บน้ำได้จริงหรือเปล่า แล้วเราต้องหยดน้ำลงไปกี่หยดน้ำถึงจะล้นออกมาคะเนี่ย
Oh, there's a lot of questions.
ใช่ค่ะ teacher เรามีข้อสงสัยเยอะแยะเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆจ๋านำเหรียญที่เตรียมไว้วางไว้ได้เลยค่ะครูเหมียวจะใช้เหรียญ10นะคะ จากนั้นนำหลอดหยดมาดูดน้ำโดยใช้นิ้วบีบที่ปลายหลอดเบาๆค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนำไปหยดบนเหรียญกันเลยค่ะ หยดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆสังเกตที่เหรียญสิคะ เห็นน้ำอยู่บนเหรียญไหมเอ่ย น้ำนูนขึ้นมานั่นเอง เกิดจากน้ำที่เราหยดลงไปบนเหรียญ น้ำมีแรงยึดเหนี่ยวกันเอง เรียกว่าแรงตึงผิว ทำให้น้ำไม่ไหลล้นออกมาค่ะ แต่ถ้าเราหยดน้ำลงไปเรื่อยๆล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุณแม่จะหยดให้ดูนะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
Oh, the water overflowed.
เด็กๆจ๋า ถ้าเราหยดน้ำลงไปเรื่อยๆ น้ำก็จะล้นออกจากเหรียญนั่นเองค่ะ จำนวนหยดน้ำที่เรานับได้คือ 24 ค่ะ 24 หยดนั่นเอง
Wow! Today's experiment was fun and exciting.
เด็กๆสนุกและตื่นเต้นเหมือนกันไหมคะ
So kids, don't forget to do the experiment.
เด็กๆจ๋าเมื่อทำการทดลองแล้วอย่าลืมถ่ายรูป หรืออัดคลิปวิดีโอมาแชร์ความสนุกและความตื่นเต้นให้คุณครูกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
Now, we will end this video. See you on our next episode.
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Goodbye!